ก้อยโข่โหล่ครับพี่น้องท่านผู้ชม สะโพกโบกดากแก่นๆ เลยครับเนี่ย เนื้อใหม่เนื้อสดนะครับเนาะ เนื้อรอบแลงสาขาขอนแก่นนะครับ นี่เลยครับ ขอนแก่นเอาซีนเข้ามื้อละสามยกสามรอบเด้พี่น้องท่านผู้ชม มาลองลิ้มชิมรสกันได้เด้อครับเด้อ ปึ๊บ สะโพกโบกดากเป็นจั่งใด พุ้นอะ โอ้ย เบิ่งสีแล้วครับ จำเลย เอาส่วนที่ดีที่สุดเลยไป คัดมาสู่เบิ่งเลยครับ เมนูนี้ แก่นๆ แก่นๆ ก้อยโข่โหล่ คำว่าโข่โหล่มันเป็นภาษาอีสานแหละครับพี่น้องท่านผู้ชม ก็คืออันใหญ่เนาะครับเนาะ โอโหล่เอเหล่ หรือสิเอิ้นว่าก้อยลูกเต๋าก็ได้ครับผม นี่ครับ สั่งแบบสุกแบบดิบก็ได้นะครับเด้อ นี่ครับ นี่เลย โอโหล่เอเหล่ นี่ครับ เอาเป็นแบบนี้เลยครับ สะมุกสะใจเต็มปากเต็มคำนะ นี่ครับ เป็นลูกเต๋าแบบนี้เลย เนื้อส่วนสะโพกโบกดากมันมีความแก่นนะครับเนาะ มีความแน่น เอามาเฮ็ดแบบเต็มปากเต็มคำจั่งซี้นี่สนุกหย่ำครับผม บริหารกล้ามได้อย่างดีเลยล่ะนี่ นี่นะครับ ชิ้นโอโหล่เอเหล่ครับผม แบบซอยบางๆ ธรรมดาก็มีนะครับเด้อ บ่ได้ขายแต่แบบนี้เด้ <laughs> แบบฟักเป็นลาบก็มีคือกันครับผม ในส่วนของเนื้อแล้วตามด้วยเครื่องในครับ นี่ครับ ตับใหม่ๆ สดๆ เลยครับ เหลี่ยมพาบๆ เลย ดึงๆ เลยครับนี่ ตับหย่อนพร้อมเด้ตอนนี้ครับ ถืกปาดเสี้ยวแบ่งกันครับ สาขาจอมพลแล้วครับ อ๋อ ใส่เข้าไปนำครับ ตอนส่ำกันเลยตอนเนื้อ นี่ครับ แซ่บๆ ถึงๆ ผู้ใดอยากกินอิหยังแบบนี้เรียนเชิญนะครับเด้อ ตอนนี้เขาเปิดมาแล้ว 11 สาขา วันนี้พี่น้องท่านผู้ชม อยู่อุดร ขอนแก่น ร้อยเอ็ด อุบล สกล ชลบุรี พิษณุโลก ลาดกระบังเนาะครับเนาะ นี่ใส่ปนกันไป อันละตอนสองตอน อันละคำสองคำ หัวใจใส่เข้าไปด้วยครับ หัวใจโข่โหล่คือกันครับนี่ นี่ครับ โข่โหล่ตามลงไปครับ ดอกจอกนี่โข่โหล่บ่ได้เด้อ มันหยาบครับ เอาเป็นชิ้นบางๆ ครับ ดอกจอก เอา หยาบแต่ว่าก็มีความแซ่บอยู่ ผู้ใดแข้วบ่ดีใหญ่เอาก็ได้ <laughs> นี่เลย คันแทนาครับ เอาแต่คู เอาแต่คันมันครับ ไฮนาบ่เอา นี่ครับ ปาดออกมาว่ามันเอ็นหอยบ่เด้พี่น้องท่านผู้ชมพุ้นนะ ว่ามันโอตาเตะพุ้นล่ะครับเนี่ย ใสๆ มาฟังเด็ดใบกะเพราไปไอ้เนี่ย
เด็ดไปแล้ว
บ่ โอ้ เก่งนะวะ นี่ครับ กึบกึบพุ้นล่ะครับนี่ ยำจนหัวสั่นดิดๆ พุ้นแหล้ว ผู้ใดแข้วบ่ดี <laughs> ยำไปนำคำเบิ่งแข้วเจ้าของไปพร้อมพุ้นแหล้วครับเนี่ย เริ่มนี่ เมนูนี้ จัดให้ครับ ใส่อ่อนเข้าไปพร้อมครับ ลาบก้อยธรรมดาก็ใส่เครื่องในอยู่เจ็ดอย่างกันนะครับเด้อ มีตับ หัวใจ ไข่หลัง 30 กีบ ดอกจอก คันแทนานะครับ แล้วก็ไส้อ่อนนี่แหละครับ พี่น้องท่านผู้ชมผู้ใดที่บ่มักส่วนใดก็สั่งได้เลยครับเด้อ เลือกเอาเฉพาะส่วนก็ได้ คันบ่ว่าจั่งใดก็ได้ไปทั้งเจ็ดอย่างนี่แหละครับ คันบ่มักเครื่องในสั่งเป็นก้อยเนื้อซื่อ บ่เอาเครื่องในก็ได้ มีให้เบิดครับผม เอาไปใหญ่ครับ ยำบ่ดีว่ามันหมากฝรั่งหมดแล้วครับนี่ ผู้ใดแข้วบ่ดี ทั้งกินทั้งคายว่า <laughs> นะ ก้อยโข่โหล่สมชื่อมัน พิเศษสำหรับผู้มัก ผู้บ่มักก็สั่งธรรมดาได้ครับผม ใส่เข้าไป นี่ครับ ใบมะกรูดซอยด้วย หั่นเอาใหม่ ซอยเอาใหม่ ทั้งเนื้อทั้งผักเนาะครับเนาะ นี่แหละ ใบมะกรูดหมู่เนี่ย ผักหอมหมู่เนี่ย หั่นถิ่มไว้มันเหย ได้แต่สีเขียวๆ ไปใส่ซื่อ แต่บ่ได้ความหอมอโรมาของมันละ เนื้อคือกัน ไปซอยถิ่มไว้นี่มันก็คายน้ำออกมา มันก็สิเป็นส้มๆ เนาะ คือจั่งเฮาเลียแป้นนี่แหละ พี่น้องเคยเลียแป้นบ่ท่านผู้ชม <laughs> ฟีลคือกันเนาะ อ่ะ ปรุงรสครับ บีแซ่บบีนัว บีงัวแท้ๆ ครับ ซอยถี่ดีดองครับ ขมจนย่างเด้าครับผม ใส่ลงไปเลย สายขม พี่น้องท่านผู้ชมอยากได้ไปปรุงลาบ ปรุงก้อย ปรุงแจ่ว สามารถทักเข้าไปที่เพจอ้ายบอยเด้อได้นะครับเด้อ จำหน่ายเฉพาะทางเพจเฟซบุ๊กอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ 1 ขวดบรรจุปริมาณ 200 มิลลิลิตรนะครับ มีจัดจำหน่ายที่เพจอ้ายบอยเด้อ แล้วก็ส่งได้ทั่วไทยนะครับ มาปรุงรสกันต่อครับ ใส่ดีแล้ว ใส่ผงนัว ใส่น้ำปลาครับผม เมนูนี้ก็สิมีเลือดแหน่จักหน่อยอยู่ครับเด้อ พออุจุอยู่ครับ พอคลุกคลิกคลุกคลิกอยู่ ผู้ใดบ่อยากได้ บ่อยากใส่ก็สั่งได้ครับผม อันปรุงคล้ายๆ กันเนี่ย คันบ่อยากได้เลือด อยากได้เพี้ย มันก็สิกลายเป็นเมนูอันงัวน้อยเกียกตมเนาะครับเนาะ คล้ายๆ กัน ชิ้นเนื้อ ชิ้นเครื่องในก็หั่นแบบเดียวกันนี่ครับ เป็นงัวน้อยโคโลเคเลไปจั่งซี้เลย เอา โคเลครับ เอาให้ผงชูรสละลายซะก่อน นี่เลย โอ้ เนื้อนะครับเนาะ ก็ถือกับบีงัวแท้เข้าไปนี่ หอมชูรสชูกลิ่นกันดีครับ อ๋อ ใส่พริกป่นข้าวคั่วตามลงไปครับ นี่เลย บ่ได้ใส่หลายหอมเนี่ยพี่น้องท่านผู้ชม ใส่แต่หอมบัวอย่างเดียวเลยครับ พอได้ตัดสีตัดสันซื่อๆ บ่ได้ต้องการให้มันมีกลิ่นอื่นไปงำกลิ่นเนื้อสดใหม่เฮานะครับเนาะ วัตถุประสงค์เพื่อชูรสชูกลิ่น วัตถุดิบหลักครับผม เพราะว่าเฮาเฮ็ดเนื้อสด เฮาเอาเนื้อเข้ามื้อหนึ่งสามยกสามรอบ เนื้อเฮาหอม เฮาบ่ต้องการอิหยังให้มันมางำ แล้วบ่ได้ต้องการใส่ผักเข้าไปเพื่อเพิ่มปริมาณ บ่มีหอมแขก บ่มีหอมแดง บ่มีหอมเปรย์ บ่มีหอมป้อม มีแต่หอมบัว นี่ครับ แบบนี้เลย เมนูนี้มีชื่อว่าก้อยโข่โหล่ครับ นี่เลยครับ ชิ้นใหญ่ๆ เต็มปากเต็มคำ นี่ครับ มีจำหน่ายทุกร้านทุกสาขาเลยนะครับเด้อ ซึ่งอุดร ขอนแก่น ร้อยเอ็ด อุบล สกล ชลบุรี พิษณุโลก ลาดกระบังครับ ที่ร้านซอยถี่และบ่าวบอยซอยถี่ทุกสาขาครับผม มื้อนี้เฮาถ่ายทำกันอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ สำหรับขอนแก่นก็มีอยู่สองร้านสองสาขาครับ มีอยู่ที่ตลาดจอมพลหม่องหนึ่งนะครับเนาะ แล้วหม่องนี้ที่เฮากำลังถ่ายทำอยู่นี่อยู่ที่ถนนเหล่านาดีนะครับเด้อ อยู่ติดกันกับปั๊มน้ำมันพีที ติดกับ ตลอ. นะครับเนาะ ก่อนถึงร้านเคียง 100 เมตร ก่อนถึงตลาดพม่า 200 เมตรครับผม ปักหมุดมาในแมปเลยครับ พิมพ์ว่าซอยถี่ขอนแก่นถนนเหล่านาดีครับ เปิดให้บริการทุกมื้อเลยครับ 11 โมงจนถึง 5 ทุ่ม บ่มีวันหยุดเลยนะครับเด้อ นี่ครับ มาแซ่บนำกันครับผม คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมจนฮอดนาทีนี้ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแฮงใจกันในทุกๆ ช่องทางด้วยครับเด้อ แล้วมาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปลุน คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ